ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้ป๊อปอายจะมารีวิวการแต่งหน้าสายฝอนะ ก็เป็นสายฝรั่งนั่นเองนะ ก็ลุคนี้ป๊อปอายแต่งยังไงก็ไปดูกันเลย บาย โอเคค่ะ มาเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้ากันเลย วันนี้ป๊อปอายก็ใช้รองพื้นตัวนี้เลย เป็น Bourjois Healthy Mix Foundation นะ ก็ตัวนี้ป๊อปอายใช้เบอร์ ห้าสิบเอ็ด โอเคค่ะ ต่อไปมาคอนซีลเลอร์กันเถอะนะ วันนี้คอนซีลเลอร์ป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เลย เป็นของ Revlon Photo Ready Concealer สีที่ป๊อปอายใช้เป็นเบอร์สามนะ ก็ ปกปิดใต้ตา แล้วก็รอยสิวรอยแดงรอยดำของเรา ต่อไปป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เลยเป็น Bourjois Sun Illusion เบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะ ก็ เป็น bronzer เนื้อครีม เราจะเอามา bronzer กรอบหน้าของเรากัน ก็คนแบบคนฝรั่งเขาจะโครงหน้าค่อนข้างชัดมาก เพราะว่าเขาจะแบบ contour กันแบบหนักมากทีเดียว เราก็ลงไปเลยหนักๆ ต่อไปป๊อปอายใช้ตัวนี้เลยเป็นคอนซีลเลอร์จาก Catrice เป็นคอนซีลเลอร์ห้าหลุม นะ ก็จะใช้สี สีแรกเลย สีที่สว่างที่สุดตัวนี้ มาใช้เป็นไฮไลท์เนื้อครีมไปก่อน แล้วเราก็ค่อยๆ blend นะ ให้มันเรียบเนียนไปกับผิวเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตากันเลย วันนี้ป๊อปอายก็จะใช้ตัวนี้เลย เป็น Eyeshadow Base จาก โฟร์ ยู ทู ตัวนี้นะ ก็ลงไปที่เปลือกตาของเราก่อน ต่อไปป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เลย Eyeshadow ของ Catrice ตัว Absolute Matte นะ ก็ป๊อปอายจะใช้สีที่สาม สีตรงนี้นะ ทาไปตรงเปลือกตาของเรา จากนั้นเรามาจะใช้สีต่อมา ทาตรงชั้นเปลือกตาของเรา ต่อไปป๊อปอายใช้สีนี้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ คัดเบ้าของเรา ต่อมาป๊อปอายใช้สีนี้เลย เป็นสีออกดำๆ สีสุดท้าย ทาแค่ช่วงหางตาของเรา จากนั้นเรามาก็ใช้สีน้ำตาล ตรงนี้นะ ทาใต้ตาของเราด้วย แล้วก็เอาสีดำสุด ทาตรงหางตา จากนั้นก็ใช้สีขาว สีขาวสุดเลย ทาตรงโหนกคิ้วของเรา จากนั้นก็ใช้แปรงเบนๆ ต่อมาป๊อปอายใช้ตัวนี้ เลยเป็น Catrice Made To Stay Highlighter Pen ตัวนี้นะ ก็ ทาตรงช่วงหัวตา แล้วก็เปลือกตาด้วย จากนั้นก็ ใช้สี ชมพูกับขาวผสมกัน แล้วก็เบนทับไปกับตรงที่เราลงไป แล้วก็ใช้แปรงที่เรา ลงสีน้ำตาลมาทับๆ แต่ไม่ต้องแต้มสีเพิ่มนะ มากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ ก็วันนี้อายไลเนอร์ที่ป๊อปอายจะใช้เป็นของมิเล่ตัวนี้นะ ต่อไปเราก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะ แล้วก็มาสคาร่าที่ป๊อปอายจะใช้วันนี้ก็เป็นตัวนี้เลย อ่า Maybelline New York Hyper Curl Volume นะ ตัวนี้ ก็ปัดนิดเดียวพอปัดแค่ว่าให้มันแบบว่า เส้นมันดูแบบไม่เป็นขาวๆ เป็นรอยแบบรองพื้นอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวป๊อปอายไปติดขนตาปลอมก่อน ขนตาปลอมที่ป๊อปอายจะใช้วันนี้เป็นเบอร์ตรงนี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร เพราะตอนป๊อปอายไปซื้ออ่ะ คือเขาตัดครึ่งให้อย่างละห้าคู่ นะ ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ พี ศูนย์เจ็ดสอง หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเคค่ะ มากรีดอินไลเนอร์กัน ตัวนี้ป๊อปอายใช้ของ เมลินดาตัวนี้นะ ถูกและดีนะ แล้วก็ตาล่างด้วย โอเค มาเขียนคิ้วกันค่ะ ก็วันนี้คิ้วป๊อปอายใช้ของ GINO McCRAY ตัวนี้นะ สีที่ป๊อปอายใช้เป็นสีเบอร์สี่ ก็เราจะ คือคนฝรั่งเนี่ยเขาจะเขียนคิ้วให้ออกแนวแบบโก่งๆนิดนึง แต่ คิ้วของป๊อปอายเนี่ยมันจะแบบ จะตรงก็ไม่ตรง จะโก่งก็ไม่โก่งนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามเขียนให้มันแบบว่าโก่งที่สุดนะ มาต่อกันที่มาสคาร่าคิ้วป๊อปอายใช้ของเคสนะ ตัวนี้เป็นสี แอล บี สอง มาลงแป้งกันวันนี้แป้งป๊อปอายใช้ของอ่า Laura Mercier นะ อันนี้เป็นสี Translucent ต่อไปมาลงแป้งผสมรองพื้นบ้างนะ ก็ วันนี้ป๊อปอายก็ใช้ของ Laura Mercier เหมือนกันเป็นสี ศูนย์หนึ่ง contour กันอีกที วันนี้ป๊อปอายใช้ของ อ่า Collection Bronze Gold นะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสีเบอร์สอง medium นะ ก็ปัดแก้มกันนิดหนึ่งนะ ก็ปัดแบบอ่อนๆก็พอ วันนี้ป๊อปอายจะใช้ของ ETUDE House เป็นเบอร์สิบเอ็ด Peach Choc Waffle นะ ก็ ปัดแค่แบบ นิดเดียวพอ ตรงโหนกแก้มของเรา เป็นสีออกแบบว่า ส้มๆอย่างนี้นะ แต่ว่าของ Etude เนี่ย มันจะเวลาปัดแล้วมันไม่ค่อยออกหรอก ต่อมาไฮไลท์กันค่ะ วันนี้ก็ใช้ของ The Balm Mary Luminizer ตัวนี้นะ ต่อไปอย่างสุดท้ายลิปสติก วันนี้ป๊อปอายใช้ของ โฟร์ ยู ทู Lipaholic นะ เป็นสีเบอร์หนึ่ง เป็นสีออกแบบนูดๆแบบนี้นะ ก็ ทุกอย่างมันชัดแล้ว เขาก็จะแบบเน้นสีลิปให้แบบเบาๆที่สุด โอเคค่ะ แล้วก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลุคแบบฝรั่งของเรานะ ก็ตอนนี้ป๊อปอายมี Facebook Fanpage เรียบร้อยแล้วฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็พูดคุยกันได้ บางครั้งป๊อปอายจะรีวิว แต่อาจจะไม่ได้รีวิวใน วิดีโอ แต่ว่าจะรีวิวอยู่ใน Facebook ก็ไปดูกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe Channel ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ